ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับ วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ คลิปที่สองนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ การนำ วัสดุนะครับมาผสมกันแล้วทำให้คุณสมบัติของวัสดุเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ อ่า ทีนี้การนำวัสดุมาผสมกันก็คือการนำวัสดุตั้งแต่ สองชนิดขึ้นไปมาผสมเข้าด้วยกัน ทำให้ได้ วัสดุที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์นะครับตามจุดประสงค์ที่เราต้องการ เช่น ครูต้องการสร้างบ้านนะครับครูก็ต้องมีคอนกรีตนะครับ เพราะนั้นส่วนผสมของคอนกรีตของครูก็จะมีปูนซีเมนต์ ทราย น้ำ หินนะครับเอามาผสมกันนะครับในเครื่องโม่ปูนนะครับ เมื่อผสมกันเสร็จนะครับก็จะได้เป็นคอนกรีตนะครับที่เป็นของเหลวนะครับ และเมื่อคอนกรีตมันแข็งตัวนะครับมันก็จะกลายเป็นของแข็งนะครับที่มีความแข็งแรงมากนะครับสามารถเอาไปสร้างบ้านได้นะครับเพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าจากปูนซีเมนต์นะครับที่มีคุณสมบัติเป็นผง นะครับสีออกเทาๆนะครับ บวกกับทรายนะครับที่เป็นคุณสมบัติเม็ดเล็กๆนะครับบวกกับน้ำ ที่มีคุณสมบัติเป็นของเหลว บวกกับหิน ที่มีคุณสมบัติเป็นของแข็งนะครับเมื่อเอามาผสมกันก็จะได้เป็นคอนกรีตที่เป็นของเหลวแต่เมื่อคอนกรีตมันแข็งตัวนะครับก็จะมีความแข็งแรงสามารถที่จะเอาไปสร้างบ้านเรือนได้นะครับ ทีนี้นะครับ วัสดุที่ได้จากการผสมกัน และมีสมบัติที่เหมือนหรือ แตกต่างจากวัสดุก่อนผสมหรือไม่อย่างไรนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับในตัวอย่างนะครับครูมีใบสับปะรด น้ำ เอามาปั่นรวมกันนะครับแล้วกรองด้วยตะแกรง นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือกระดาษสา จากใบสับปะรดนะครับซึ่งมีคุณสมบัติเป็นกระดาษนะครับเพราะนั้นจากใบไม้ใบสับปะรดนะครับเอามาปั่นรวมกับน้ำ เราไปตากนะครับ บนตะแกรงนะครับสิ่งที่ได้ก็คือกระดาษนั่นเองนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าคุณสมบัติแตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมการทดลองของครูนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ อ่ะครูมี แป้ง แป้งฝุ่น นะครับที่เราใช้ทาตัวทาหน้า กาว กาวลาเท็กซ์ นะครับ แชมพู นะครับ และน้ำ นะครับ ใส่ส่วนผสมนะครับทั้งหมดลงไปในภาชนะนะครับครูมีแก้วนะครับเป็นถ้วย นะครับเป็นถ้วยใหญ่ๆอยู่นะครับ อ่าใส่น้ำ สองช้อนใส่กาวสองช้อนใส่แป้งสองช้อนนะครับแล้วก็ใส่แชมพูลงไปเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ก็ คนให้เข้ากันนะครับคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับคนคนคนไป คนไปนะครับ สุดท้ายสิ่งที่ได้เราจะได้ออกมาเป็นวัสดุที่เป็นก้อน นะครับเราเรียกมันว่าสลามนะครับ อ่าสามารถดึงให้ยืดได้นะครับอ่า ดึงให้มันยืดได้นะครับ อ่าเพราะนั้นสังเกตนะครับจากแป้ง ที่มันเป็นผงสีขาวๆ กาวที่เป็นของเหลวนะครับสีขาว น้ำเป็นของเหลว นะครับเป็นของเหลวแชมพูก็เป็นของเหลวเอามาผสมกัน นะครับได้สิ่งที่เป็นก้อนๆมีความยืดหยุ่น ดึงได้ยืดได้นะครับเราเรียกว่าสลามเพราะนั้นจากการทดลองนี้นะครับ ก็สามารถสรุปได้ว่าเมื่อเราเอาสารมาผสมกันนะครับคุณสมบัติของสารเหล่านั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างการนำวัสดุมาผสมกันเช่น เอาแป้งข้าวเจ้า มาผสมกับน้ำตาล กะทินะครับแป้งข้าวเจ้าเป็นผงสีขาวน้ำตาลเป็นของแข็งเป็นเกล็ดกะทิเป็นของเหลวนะครับเอามาผสมกันสิ่งที่ได้ก็คือ ขนมครกนะครับเอาไปใส่ในกระทะที่มันเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับแล้วตั้งไฟก็จะได้เป็นขนมครกให้เรารับประทาน ต่อมามี ปูนปลาสเตอร์สีขาว เยื่อกระดาษนะครับ เอามาผสมกันแล้วขึ้นรูปก็จะกลายเป็นกระปุกออมสินที่มีความแข็งนะครับปูนปลาสเตอร์เป็นผง กระดาษนะครับเป็นแผ่นๆนะครับเอามาผสมกันมีน้ำเป็นตัวเชื่อมเล็กน้อยนะครับสิ่งที่ได้ก็คือกระปุกออมสิน นะครับที่มีคุณสมบัติมีความแข็งต่อมา มาที่ครูยกตัวอย่างในใบความรู้ใบแรกนะครับปูน เป็นผงสีออกเทาๆหินเป็นก้อนของแข็งทราย เป็นเม็ดเล็กๆน้ำเป็นของเหลวนะครับเอามาผสมกัน ได้เป็นคอนกรีตที่เป็นของเหลวนะครับเมื่อคอนกรีตแข็งตัวก็จะกลายเป็นของแข็งที่มีความแข็งแรงนะครับ นำไปสร้างตึกอาคารต่างๆได้นะครับ ทีนี้สรุปจากบทเรียนนี้นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อ วัสดุบางชนิดมาผสมกัน นะครับ แล้วทำให้วัสดุที่ได้จากการผสมมีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไป จากคุณสมบัติของวัสดุก่อนผสมนะครับและมีประโยชน์กับการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะฉะนั้น เราวัสดุนะครับที่เรา ต้องการเอามาผสมกันนะครับให้คุณสมบัติเปลี่ยนไปตามความต้องการ ที่จะใช้ประโยชน์ของเรานะครับเพราะนั้นเมื่อเราเอาวัสดุมาผสมกันแล้วคุณสมบัติของวัสดุก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดู ใบงานที่สิบนะครับครูมี วัสดุอยู่ใน ตารางนะครับห้าข้อครูตอนที่หนึ่งครูถามว่าจงแยกว่าวัสดุในตาราง ที่ยกตัวอย่าง ได้จากวัสดุใดมาผสมกันเช่น ครูมีคอนกรีตนะครับส่วนผสมแรกนะครับ ส่วนผสมแรกก็คือทราย น้ำ ปูน และอะไรอีกครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ หินนะครับเพราะนั้นนะครับนักเรียนเติมลงไปเลยในตารางนะครับ อ่าอันไหนมีส่วนประกอบอะไรบ้างไม่จำเป็นว่าต้องมีครบสี่ส่วนนะครับบางข้อก็อาจจะมีสองส่วนบางข้อก็อาจจะมีสามส่วนผสมนะครับก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เรามาดูตอนที่สองนะครับ จากวิดีโอการสอนถ้านักเรียนเอากาวแป้งแชมพูน้ำมาผสมกัน คุณสมบัติของสารเหล่านี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรเมื่อกี้ครูก็ผสมให้ดูแล้วนะครับ จากแป้งที่เป็นผง นะครับจากกาวที่เป็นของเหลวจากน้ำและแชมพูที่เป็นของเหลว ได้สารที่มีคุณสมบัติเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับก็คือสลามนั่นเองนะครับสลามก็มีคุณสมบัติเป็นยังไงยืดหยุ่นนะครับดึงให้เป็นเส้นได้นะครับอะไรแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ขอจบคลิปวิดีโอการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับ